ครับตอนนี้ก็เป็น EP ที่2นะครับ นั่นก็คือ ปุ๋ยตามธรรมชาตินะครับ คือขี้แดดนะครับ ขี้แดดที่อยู่ในสวน เป็นไงก็ลอง ดูนะครับ ขี้แดดนะครับ ขี้แดดในสวนนะครับ มีประโยชน์นะครับ ในท้องร่องสวนของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีพวก เขาเรียกว่าขี้แดดนะครับ เยอะเต็มไปหมด ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเน่าทำให้น้ำเน่า แต่ว่าเราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตักมาครับราดไว้ที่โคนต้นนะครับ ต้นไม้งามนะครับ บางครั้งก็มีนะครับ มีสาหร่ายนะครับ หรือไม่ก็พวกตะไคร่น้ำ นะฮะ สาหร่ายเนี่ยติดมา เวลาที่เราช้อนขี้แดดเนี่ย นะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตามธรรมชาติ แล้วก็จะทำให้ ต้นมะพร้าวเนี่ยไม่ร้อนนะครับ เหมือนมีอะไรมาปกคลุมไว้ตามธรรมชาตินะครับ นี่นะขี้แดดดำๆนี่นะครับ มีประโยชน์มากนะครับ เนี่ย ช้อนขึ้นมานะครับ ช้อนขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาราดนะครับมาราดที่ต้นเนี่ย นะครับ เนี่ย ก็จะช่วยนะครับ ช่วยทำให้ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ ชุ่มฉ่ำนะครับ แล้วก็ได้อาหารตามธรรมชาติด้วยนะครับ